Majorette Limited Edition Series เก้า ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Majorette Limited Edition Series เก้า นะครับ Series เก้า ก็มาในคอนเซปต์สีดำทองนะครับ เป็นดำด้านนะครับ และสำหรับ Series เก้า นี้นะครับ ก็จะมีมาทั้งหมด หก รุ่น หก แบบนะครับ แต่คลิปนี้เรามีมาแค่ ห้า คันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้รีวิวทีหลังนะครับ เริ่มจากคันที่หนึ่งครับ Toyota สองพัน จี ที ครับ Lamborghini Urus Ford Mustang จี ที Dodge Charger อาร์ ที Audi คิว สี่ e-tron ครับ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ Audi ไทยนี่ครับ ซึ่งเป็นตัวแรกของ Majorette เลยนะครับ เป็นรถอะไรครับ เอส ยู วี ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูทุกคันเลยนะครับ ครับ และเมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจรุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมการ์ดนะครับ ครับ การ์ดก็ระยิบระยับวิบวับเลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ นะครับ สเปคของแต่ละรุ่นนะครับ เราส่วนใหญ่ก็ดูเนี่ยครับ speed ครับ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพื่อนๆคิดว่า ห้า รุ่นเนี่ยครับ ห้า รุ่น ห้า คันนี้ครับ คันไหนแรงสุดครับ อ่า นึกออกไหมครับ ลองเดาดูนะครับ เฉลยครับ Mustang ครับ เป็นอันดับสองครับ นี่ครับ Mustang สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วคิดว่าคันไหนแรงสุดครับ ได้แก่ Lamborghini ครับ อืม Urus เห็นแบบนี้ครับ สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไงครับ สวยงามครับ มาครับ เรามาดูทีละคันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากคันที่หนึ่งครับ Toyota สองพัน จี ที ครับ ครับ สำหรับ Toyota สองพัน จี ที ครับ ก่อนหน้านี้บ้านเราก็ออกมาเป็นสีขาวครับ ครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านครับ หลายด้านข้างครับ คาดสีทองครับ เบอร์ สามสิบสาม ครับ ล้อแม็กแบบเดียวกันครับ กับตัวสีขาวครับ เป็นขอบสีทองครับ นี่ครับ Toyota สองพัน จี ที ไฟหน้าครับ เอกลักษณ์เลยไหมครับ สวยงามครับ สีดำคาดสีทองตรงกลางครับ มีคาดสีทองนะครับ ตรงกลางจากหัวจดท้ายนะครับ ครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเปิดกระโปรงได้ครับ กระโปรงหน้า นี่ครับ โชว์เครื่องข้างในครับ เป็นไงครับ กระจกใสรอบคันครับ ดูใต้ท้องรถหน่อยครับ Toyota สองพัน จี ที บี เค หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองสอง รถปีสองสอง สดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ ครับ คันที่หนึ่งครับ ผ่านไป Toyota สองพัน จี ที มาดูคันต่อมาครับ คันที่สองครับ Lamborghini Urus ครับ ครับ ดำด้านครับ Urus นี่เป็นรถที่ผมชอบมากครับ สะสมมันทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ ตัวรถสีดำด้านครับ ตามคอนเซปต์ครับ คาดสีทองด้านข้างครับ ล้อใบพัดครับ สีทองครับ สลับดำ เป็นไงครับ นี่ครับ Urus ก็จะเป็นรถ เอส ยู วี สี่ ประตูครับ เปิดประตูได้แค่สองบานครับ นี่ครับ ภายในครับ ดำครับ เบาะดำครับ พวงมาลัยซ้ายครับ ครับ กระจังหน้าครับ ดำหมดครับ โลโก้กระทิงครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ ครับ กระจกใสครับ ท้ายเปิดได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ นี่ครับ มีตัวต่อพ่วงด้านท้ายด้วยครับ เอาไว้ใส่ลากอะไรดีครับ เรือใช่ไหมครับ ครับ ท้ายครับ Lamborghini ครับ มาดูใต้ท้องรถครับ ปีไหนครับ Lamborghini Urus บี เค ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ครับ คันที่สองครับ Lamborghini ครับ มาดูคันที่สามครับ คันต่อมาครับ Ford Mustang จี ที ครับ ตัวนี้ก็เด่นมาเลยครับ เป็นสีทองครับ เป็นสีด้านครับ จะเป็นคาดดำตรงกลางครับ นี่ครับ โลโก้ม้า Mustang ครับ ครับ สำหรับ Mustang จี ที ก็จะเป็นรุ่นที่เปิดประตูได้ครับ ถ้าเปิดไม่ได้จะเป็น Mustang Boss ครับ ครับ ไฟท้ายครับ อ่า เป็นสีเงินครับ ปกติก็เป็นสีแดงด้วยใช่ไหมครับ นี่ครับ พวงมาลัยซ้ายครับ กระจกใสรอบคันครับ ครับ ใต้ท้องครับ Ford Mustang จี ที บี เค ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง รถเดือนหนึ่งศูนย์ครับ ตอนนี้เดือนสิบสองครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ ครับ Ford Mustang จี ที อันต่อมาครับ เป็นโมเดลใหม่ครับ เป็นรุ่นอะไรครับ ใต้ท้องรถมีบอก Audi คิว สี่ e-tron ครับ เป็นโมเดลใหม่ครับ สไตล์ เอส ยู วี คล้ายๆ Urus นะครับ นะครับ เปิดประตูได้ด้วยครับ อือหือครับ เป็นรถสี่ประตูนะครับ แต่เปิดได้แค่สองประตู ตัวรถคอนเซปต์ครับ สีดำทองครับ แล้วก็ลายนี่ ลวดลายนี่คืออะไรครับ อ๋อ ตัว E ครับ ตัว E เป็น e-tron หรือเปล่าครับ นะครับ กระจังหน้าครับ ออดี้ครับแม่ ตรงนี้แต้มเป็นสีทองสักหน่อยน่าจะสวยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ ครับ ด้านท้ายครับ ครับ โลโก้ออดี้ครับแล้วก็ คิว สี่ ครับ ลองเทียบดูกับ Urus หน่อยครับ นี่ครับ ออดี้กินขาดครับใหญ่กว่าครับอ้วนกว่าครับ นี่ครับ ออดี้สูงกว่าครับ ออดี้ไม่มีที่ต่อพ่วงครับ ดูดันคนละแบบครับอันนี้โฉบเฉี่ยวครับ อันนี้ดูดันครับตันๆหน่อย นะครับชอบแบบไหนครับ ผมก็ยังชอบตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องของมันต้องมีครับ สวยครับ มา ตัวต่อมาครับ Dodge Charger อาร์ ที ครับเบอร์หกสิบเจ็ดครับ สีดำครับตามคอนเซปต์ครับคาดทองครับ ตอนนี้แบบ ที่เป็นโมเดลเดียวกันกับ Tune Up ใช่ไหมครับ บี เค สิบห้า ครับสีม่วง กระโปรงหน้านี่ เปิดได้ครับแต่จริงๆมันถอดได้ใช่ไหมฮะ ไม่กล้าครับ โอ้โหกระโปรงหน้าโชว์เครื่องครับ พับเข้าให้ จกใสครับ ไฟท้ายครับดอสครับ สวยงามครับเท่รถอะไรครับ ดูดันสไตล์อเมริกันใช่ไหมครับ ครับ Dodge Charger ครับ ครับและนี่คือ Limited Edition Series เก้า จาก Majorette ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
Stop.